สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้ใจไอทีกันอีกครั้งนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หัวชาร์จขั้นต่ำหรือ adaptor Travel Charge ขั้นต่ำนะครับ ที่เป็น Third Party พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ของศูนย์ที่แถมมาเนี่ย ควรจะซื้อราคาเท่าไหร่ แล้วก็ขั้นต่ำเป็นแบบไหนนะ วันนี้ที่จะเอามารีวิวตัวนี้ไม่มีสปอนเซอร์ซื้อมารีวิวเอง แล้วก็เอามาแนะนำกันให้รู้ว่า ควรจะซื้อถูกที่สุดราคาเท่าไหร่นะครับ ผมไปเจอ enyx Divine Charger ตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยี gallium nitride สารกึ่งความนำที่ดีกว่าซิลิคอนนะครับ หรือว่าเป็นแบบทรายแบบเดิมนั่นแหละ พูดง่ายๆเป็นในเรื่องของ พูดง่ายๆคือเป็น generation ใหม่กว่าชาร์จหัวชาร์จแบบเก่านะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันแนะนำยังไง ตัวนี้ผมเห็นใน Shopee มันประมาณราคาประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ถ้าลดราคามีช่วงลดก็ลดกว่านี้อีกใช่ไหม ตัวนี้เป็น Divine Charger enyx นะครับ แบรนด์ไทยแท้นะครับ Gallium Nitride สี่สิบห้า วัตต์นะ รองรับ เอส เอฟ ซี ก็คือ Samsung Fast Charge สองจุดศูนย์ High Speed สี่สิบห้า วัตต์ พี พี เอส Charging พี พี เอส Charging ก็มาจากในส่วนของพอร์ตตัว พี ดี Charge Type C to Type C นะ จุดเด่นของเขาคือ Low Heat นะครับ ความร้อนต่ำนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยในส่วนของ Tech Spec สเปคเก้าสิบเก้า เราก็มาดูกันข้างหลังนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ มี High Speed Use นะครับ คือตัวนี้รองรับ สี่สิบห้า วัตต์เนาะนะ แล้วก็ในส่วนของ Long Heat Life Long Life ก็คือพูดง่ายๆคือเน้นความทนทาน แล้วก็มีความร้อนต่ำนะครับ ในสารกึ่งตัวนำตัวนี้พูดง่ายๆคือ adaptor มันไม่ค่อยร้อนนะครับ แล้วก็มีความทนทานและปลอดภัยกว่า รุ่นเก่า Ultra Compact Design ก็คือออกแบบมามีลักษณะที่เล็กกระทัดรัดมากขึ้นนะครับ Smart Safety Protection นะครับ จุดเด่นก็คือความปลอดภัยเนาะ ก็คือมีตัววงจรตัดไฟนะครับกันกระแสเกิน กันแรงดันไฟเกิน แล้วก็มีชิปควบคุมความร้อนอุณหภูมินะ ทีนี้รู้แล้วแพ็กเกจโอเค enyx มีแบรนด์ไทยนะครับ ด้านข้างมี คิว อาร์ code นะครับ มีใบรับประกันอะไรของ enyx มาให้พร้อมเลยนะ ตัวนี้นะ สั่งซื้อมานะครับ คือผมพูดตรงๆนะครับ หัวชาร์จราคาร้อยกว่าบาทเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวว่าเล่ากันทีหลัง ทีนี้ก็แพ็กเกจโอเคดูดี สมราคาครับ หัวชาร์จประมาณ สามสี่ร้อย มันก็ราคาประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะถูกกว่านี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะว่ากันนะ ท้ายคลิปว่ามันทำไมถึงไม่แนะนำเนาะ อ่ะแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีแต่หัวชาร์จเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานด้วยนะ แล้วก็สายไม่มีตัวนี้ซื้อมาไม่พร้อมสาย ถ้าพร้อมสายก็สามร้อยกว่าบาทนะ ราคามันจะอัพไปอีก แต่ทีนี้ผมซื้อมาแบบแต่หัวอย่างเดียว หัวเนี่ยเป็นแบบไทยปลั๊กนะครับ เป็นหัวกลมนะ ก็ design by อะไร มีคู่มือภาษาไทยให้พร้อมนะครับ มีบอกข้อมูลทางเทคนิคชัดเจนนะครับ โมเดล เอ สี่ห้า ตัวนี้ สี่สิบห้า วัตต์ ทำไมถึงเลือก สี่สิบห้า วัตต์มานะ ยู เอส บี Type A Type A ก็คือหัวใหญ่นี่ หัวใหญ่จะจ่ายไฟสูงสุด สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็หัวหัว Type C จะจ่ายไฟสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์เนาะ ถ้าใช้ Type C บวก Type A พร้อมกันก็จะแบ่งกันหัวละ สิบห้า วัตต์นะ มีความบอกชัดเจน โปรโตคอลชาร์จจะมีบอกเลยนะครับว่าเป็น ห้าโวลต์ สาม แอมป์ ตัวนี้รองรับโปรโตคอลชาร์จอะไรบ้าง เรามาดูทดสอบกันดูนะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเออมันรองรับเท่าไหร่ ถามว่าทำไมต้องซื้อ สี่สิบห้า วัตต์เป็นขั้นต่ำนะ เพราะว่า สิบเจ็ด Pro Max ก็ สามสิบหก วัตต์เนาะ อ่า Samsung ปัจจุบันที่เป็นพวก เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็จะเป็นพวกประมาณว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra ก็จะเป็น สี่สิบห้า วัตต์ ดังนั้นหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์กำลังดีสำหรับรองรับมาตรฐานการชาร์จไวในยุคปัจจุบันเนาะ สามสิบ วัตต์หรือ ยี่สิบ วัตต์ต่ำกว่านั้นผมไม่แนะนำแล้วก็คือ มันอาจจะเป็นโปรโตคอลเก่านะ ทีนี้เป็นโปรโตคอลใหม่ล่าสุด น้ำหนักถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าไม่เบาจนเกินไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อ adaptor จีน หรือว่า adaptor จีนทั่วๆไปเนี่ย อันนี้เบาแหว่ง อันนี้ประมาณ ร้อย กรัมไหมมี่นี่ อันนี้ประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าน้ำหนักโอเค ถ้าเทียบกับ gallium nitride ที่มีสเปคสูงกว่าอย่างของ Vention เนี่ย Vention เนี่ยหนักกว่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น GaN นะครับ ตัวนี้น่ะหนักประมาณ สี่ร้อย กว่ากรัม ครึ่งโล อันนี้ สามร้อย กรัม แล้วก็อันนี้ก็จะประมาณแบบร้อยกรัมเบาแหว่งเลยนะครับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่ากำลังดีกลางๆนะครับ ไม่ไม่ดูเป็นของกระป๋องโป้งอ่ะ คือไม่ของแย่นะครับ ซึ่งปลั๊กแบบนี้ก็ดีเชื่อมดีนะครับก่อนนี้ก็จะมีไฟสถานะนะ Type A สิบแปด วัตต์ แล้วก็เอ่อไอ้ Type A ก็คือหัวใหญ่ สิบแปด วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ถ้าชาร์จพร้อมกันมันจะจ่ายไฟหัวละ สิบห้า วัตต์นะครับ เป็นการแชร์กัน ดังนั้นถ้าจะชาร์จไวก็จะทำงานในส่วนของ ซี ทู ซี นะเป็นหลัก ทีนี้มันก็รองรับทั้ง สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็รองรับในส่วนของ Samsung สี่สิบห้า วัตต์อยู่แล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าชาร์จ vivo ชาร์จโปรโตคอลอื่นเป็นยังไง ทีนี้ผมจะลองทดสอบเสียบชาร์จดูนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายที่เอามาทดสอบตัวนี้ก็จะเป็นสาย Ugreen ตัวนี้สาย Ugreen ก็จะรองรับที่ หนึ่งร้อย วัตต์อยู่แล้วเนาะ Ugreen ก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือมาตรฐาน โอ อี เอ็ม สายที่ดีในระดับมาตรฐานเลยเนาะ เสียบปุ๊บมีไฟ ผมจะใช้ ซี ทู ซี เรามาดูกันนะครับว่าถ้าชาร์จกับ Samsung โปรโตคอลตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์ เป็นชาร์จไว เอส เอฟ สองจุดศูนย์ เนี่ยขึ้นไวชาร์จไวหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับสำหรับโปรโตคอลของ Samsung ใช้งานได้นะครับ ขึ้นนะดูกันชาร์จด่วนพิเศษก็คือใช้งานได้จริงนะครับ ชาร์จไวจริง ทีนี้ในส่วนของโปรโตคอลของ vivo กันบ้างนะครับ ตัวนี้ดูกันครับว่า vivo รองรับ flash charge ไหมมือถือจีนด้วยกันเอาอยู่หรือไม่นะครับ ก็ลองดูกัน จะเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวนี้ก็คือรองรับ flash charge ก็คือรองรับโปรโตคอลชาร์จไวของ vivo และก็ oppo เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ถือว่ารองรับทั้ง Samsung ทั้ง vivo แล้วก็ในส่วนของ iPhone นะครับ รองรับ สิบแปด วัตต์ ชาร์จไวได้ยัน สิบเจ็ด Pro Max แน่นอนการันตีนะสำหรับโปรโตคอลชาร์จไวก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าชาร์จไวได้จริง แล้วก็ประสิทธิภาพการชาร์จก็โอเคนะครับ ส่วนอุณหภูมิการชาร์จและอะไรต่างๆเนี่ยด้วยความเป็นเทคโนโลยี gallium nitride เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้ดีนะ สุดท้ายสรุปสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างหัวชาร์จ Vention นะหกสิบห้า วัตต์ อันนี้ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็หมายมี่หนึ่งร้อย บาท อันนี้ประมาณหัวชาร์จ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ที่เรารู้จักกัน อันนี้หัวชาร์จ สามร้อย อันนี้หัวชาร์จเอ่อแปดร้อยพันหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ลดราคามันก็จะเหลือ ห้าร้อย พูดง่ายๆคือหัวชาร์จ สองร้อย หัวชาร์จ ห้าร้อย หัวละพันหนึ่งนะ ลดราคามันก็จะถูกลงกว่านี้ และแล้วก็สุดท้ายเป็นหัวชาร์จของ vivo แท้ๆนะครับ หัวชาร์จ หัวชาร์จศูนย์นะครับ แบบไหนดีที่สุด ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเลือกได้นะครับ ใช้ของเดิมดีที่สุด ตัวของ เวนชั่นหรือ Ugreen นี่จะมาตรฐานเดียวกัน ตัวนี้เป็นระดับกลางๆ พอใช้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ หัวชาร์จแถมที่มีน้ำหนักหวงเว้งเบาอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าคุณภาพไม่ดีนะ ดังนั้นตัวนี้คือมาตรฐานเริ่มต้นนะครับ ถูกกว่านี้แนะนำใช้ได้ไม่ใช้ได้นะครับ แต่ความปลอดภัยหรือว่าใน current ในส่วนของชิปควบคุมหรือว่าความร้อนอะไรต่างๆ ไม่แนะนำนะครับ ซื้อต่ำกว่านี้ซื้อได้แต่ไม่ work แต่ตัวนี้คือมาตรฐานเริ่มต้นที่รองรับมาตรฐานการชาร์จไวจริงๆนะครับ ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ถ้าแคร์กันกด Subscribe รู้ใจไอที สาระไอทีได้จริงนะครับ ถ้าอยากจะให้รีวิวหัวชาร์จตัวอื่น แล้วก็แนะนำหัวชาร์จ Traveler ถามผมนะครับ เม้นมาได้นะครับ จะบอกเลยว่าปลอดภัยราคาถูกและก็มาตรฐานนะครับ ซื้อถูกซื้อได้ครับ แต่ปลอดภัยไหมไม่ชาร์จไวไหมไม่นะครับ แต่ถ้าจะเริ่มต้นเริ่มต้นสัก สามร้อย บาทขึ้นไป อย่างตัวนี้ enyx เนี่ย ผมบอกเลยว่ารองรับมาตรฐานจริง น้ำหนักโอเคจริง แล้วก็สิ่งที่ที่รู้ก็คือว่ามีมาตรฐานการใช้งานที่ดี แต่ยังสู้หัวชาร์จแท้จากศูนย์ไม่ได้นะ ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ถ้าแคร์กันกด subscribe ขอบคุณนะครับ